โอเคนะครับ เรามาเปิดตัวแฟนผมต่อเลยนะ เดี๋ยวเราจะ มาซื้อเลยนะ ไม่รู้ว่าจะได้กี่ลูก ซื้อหมดนี่เลย โอเค เราได้มากี่ลูกวะ ได้มา80รวมที่มีแล้วเป็น90นะ แล้วที่ผมเปิดไปน่าจะ40นะ40ได้ ก็รวมเป็น130ก็เท่านั้นเลย มา เรามาเปิดกันดีกว่า เรามาเปิดตรงร้านเลย รอบหนึ่ง10รอบ ขายของขายตัวกันขายตัวกัน ชุบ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  โอเค เรามาเปิดเลยดีกว่า ดูซิว่าจะได้อะไร ชุบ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 อยากได้บูอะตัวหลักยังไม่ได้เลยอะ โอ้บูยังไม่ได้เลย
เออ
กาชา
ดวงเฮีย <coughs> ดวงยังไม่มี
เฮ้ย ดวงเพื่อนเนี่ยมันแรงมาก
เอาแรงขนาดนั้นเลยอ่ะ
มีทิกว่ามีทิกว่า
แรงดิ แรงขนาดที่สุ่ม
ม
mythic ให้กูได้
ีคืออยู่กับเพื่อนอ่ะ
ได้เลย
ดวงไอดิวมันดีเว้ยกูไปสุ่มให้ไอดิวอ่ะเอาจะเอาโนบาระไอเฮียเมกุมิออกก่อนโนบาระมาอีก
มา คำสุ่มไปละโลนึง ไม่ออกว่ะ มาเปิดกับโกโจดีกว่า
ไอเฮีย
โกโจซาโตรุ <laughs> โป้ง
ฮะ
ตัวรองได้ฟรีเซอร์มา
เซลไอสัตว์
เออแม่งพูดผิดเหมือนกันเลย
<laughs>
โกโจนี่แม่งดวงดีจริงๆเลยอยู่กับโกโจเนี่ย ถ้าสุ่มกับโกโจทีไรได้ของดีทุกรอบเลย
อาโตยุ
มา สุ่มอีกรอบดีกว่า สุ่มอีกโล ดูซิจะได้ mythic ไหม เกลืออีกรอบไป อ๋อเกลือเหมือนเคย เกลือมาก สุ่มกับโจทาโร่ โหเกลือสุดๆครับ กดอีกรอบครับ โอ้ยเพโลน่าอีกรอบแล้ว เพโลน่าอีกตัว <laughs> คือ mythic อื่นมันก็ไม่ให้มันให้เพโลน่า มีอยู่3ตัวแล้วถ้ารวมกับตัวหลัก
แต่มันดีสุดแล้วนะแต่
แต่อยากได้บุ๊กด้วยไงอยากได้เอฟเฟกต์อยากได้ถือกีตาร์
แต่บูก็บูอะลงอีฟรีอะจำเป็น
ไหนเอาอีกรอบโจทาโร่คุณทำให้ผมดวงดีที่สุด มา เฮ้ยไม่ได้คุย ลืม กดเลย โอ้ยโอเคอีกแล้วอ่ะ
ตัวดิ่ง
เข้ามาทำไม
เออ อีกรอบเลยโจทาโร่คุณทำให้ผมดวงดี แต่อย่าของซ้ำ ไม่อย่าให้ของซ้ำ มันซ้ำแล้วอ่ะ
ล้ำไอ้เส
ค่าซื้ออีกรอบดีกว่าค่าเงินเหลือ ได้รอบหนึ่ง ได้โลหนึ่ง มา สุ่มเลย เอ้ยได้บุกแล้ว
ของมึงดีเป็นไหนวะไอ้เหี้ย
เย้
ตอบไม่ได้เหรออาร์ต
ไม่ได้หรอก
สักหน่อยนะ
ได้กีตาร์มาถือแล้ว โอเคนะครับ คิดว่าดวงจะไม่ดีแล้วโอ้โห มาดีอันสุดท้ายจริงๆก็ ดีนะ ได้ mythic แต่มันมี mythic ซ้ำตัวหนึ่ง จริงๆอยากได้ตัวแบบไม่ซ้ำอ่ะ ไม่รู้จะเอามาทำไมแต่อนาคตอาจจะมี trade นะ ถ้ามี trade ก็อาจจะไป trade เล่นอะไรอย่างนี้ แต่ นี่นะเราได้บุ๊กตามที่ผมอยากได้เลยแต่จริงๆอยากได้ก็ให้ตัวหลักนะแต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้บุ๊กนะพออีเวนต์มันก็จะไปแล้วผมได้ถือกีตาร์แล้วโอเค วันนี้ผมก็ต้อง ลากันไปก่อนนะมีคลิปมีเพียงเท่านี้แหละก็ไม่ได้เกลือขนาดนั้นก็ไม่เสียใจ ทุกตัวที่ผมอยากได้ก็ได้ไปหมดแล้วนะโกโจตัวหลักก็ได้แล้ว ส่วนบุ๊กก็ตัวรอง เพโลน่าก็ได้ไปแล้ว ไออีกตัวหนึ่งอะผมไม่ค่อยเท่าไหร่นะไม่ค่อยอยากได้นะ แต่ถ้าได้มาก็ไม่เป็นไร <laughs> ถือว่าได้ ไอตัวอีกตัวหนึ่งอะตอนนี้ผมได้2ตัวใช่ป่ะมีเพโลน่ากับไอตัวเนี้ยก็ประมาณนั้นนะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคลิปนี้ถือว่าโชคดีมากผมก็ต้องไปละบ๊ายบาย สวัสดีครับ